มันคือ
ศิลปะมันคือธรรมชาติเว้ย มันคือใบไม้ มันคือสายน้ำ อย่างหินก้อนนี้นะเว้ย
ครับ
มันคือลม
ลม
ใช่แล้ว มึงเงียบ มึงถอดหูไว้ แล้วใช้ใจฟัง มึงได้ยินแล้วใช่ไหม
ก็
ยังมีแถมอีก มันเอาซะขึ้นตาเลย
มองอะไรอาร์ตหิวข้าวเหรอ
ฮะทำไมผมต้องฝึกกับพี่แม็กพี่ไม้อะ แล้วทำไมผมไม่ได้ฝึกกับพี่โม่อะ
โม่ไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมอ่ะใครๆก็อยากเรียนกับคนเก่งๆอย่างโม่ โม่อยากบอกไว้อย่างนะ รากไม้น่ะ มันสำคัญเท่าๆกับดอกผลนั่นแหละ ถ้านายพื้นฐานไม่แน่นแล้วก็นายจะสร้างผลงานระดับเทพได้ยังไง เฮ้ย อาร์ต โม่รู้ดีนายมีดีโม่มั่นใจนายมีใจโม่มีดีนายรู้ดี แม็กไม้ ฝากด้วยเว้ย
เอ้าไปไหนพี่
ตักบาตรจะถามพระ
เออ พี่ไม้ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่อะพี่
ศิลปะคืออะไร
มันคือ
ศิลปะมันคือธรรมชาติเว้ย มันคือใบไม้ มันคือสายน้ำ อย่างหินก้อนนี้นะเว้ย
ครับ
มันคือลม
ลม
ใช่แล้ว มึงเงียบ มึงถอดหูไว้ แล้วใช้ใจฟัง มึงได้ยินแล้วใช่ไหม
ก็
ยังมีแถมอีก มันเอาซะขึ้นตาเลย
มองอะไรอาร์ตหิวข้าวเหรอ มี กับข้าวเสร็จยัง อาร์ตไปช่วยมีทำกับข้าวดิ ไป
ครับผม
โม่โหย
นี่พี่ยังจะหิวอีกเหรอ ผมว่าพี่ไปขี้ก่อนดีกว่าไหม
ใครบอกว่าโม่ปวดขี้วะ
มันจะย้อนถึงกระตุ่มแล้วพี่
มีน้ำด้วยวะ